พลังงานสีน้ำเงินสดใสหมุนวนปรากฏขึ้นกลางความมืดมิด พื้นดินแตกร้าวด้วยพลังที่อัดแน่น Hyrkan ก้าวออกมา และทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสพื้น วงพลังงานด้านหลังก็หายไป เขาสูดลมหายใจลึกเมื่อหน้าต่างข้อความระบบปรากฏขึ้นตรงหน้า ยืนยันว่าเขาได้เข้าสู่ดันเจี้ยนฝึกฝนสำหรับผู้เริ่มต้นแล้ว ทว่าความรู้สึกแปลกประหลาดแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของ Hyrkan ทำให้เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย เหงื่อเย็นผุดขึ้นที่ขมับ ขณะที่เขาพยายามทำความเข้าใจถึงความแตกต่างนี้ เขาพึมพำด้วยความสับสนว่า ความรู้สึกนี้ไม่เหมือนกับพวกโครงกระดูกที่เดินตร่อยอย่างสบายๆที่ฉันเคยเห็นในชาติก่อน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพื่อค้นหาคำตอบ เขาจึงออกคำสั่งว่า หน้าต่าง skill ทันใดนั้นหน้าจอ interface ก็ปรากฏขึ้น แสดงข้อมูลเกี่ยวกับ skill เศษชิ้นส่วนโครงกระดูก ระดับความชำนาญอยู่ที่ F และตอนนี้เขาสามารถอัญเชิญนักรบโครงกระดูกได้เพียงตนเดียวเท่านั้น Hyrkan ลูบคางอย่างครุ่นคิด เขาประเมินว่า หืม เป็นเพราะระดับความชำนาญของฉันยังต่ำอยู่หรือเปล่า ฉันต้องเพิ่มเลเวลอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นความคิดของเขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยการปรากฏตัว ดวงตาของ Hyrkan เปล่งประกายคมกริบ รอยยิ้มเย็นชาผุดขึ้นที่มุมปากของเขา ขณะที่เขาคิดว่าปรากฏตัวได้ถูกจังหวะจริง ๆ
ในความมืดมิดของดินแดงรกร้าง เสียงคำรามป่าเถื่อนดังก้อง จากเงามืด ฝูงหมาป่าถ่านพุ่งออกมา ดวงตาสีแดงฉานราวถ่านไฟที่ลุกโชน เผยเขี้ยวแหลมคมที่ดูคุกคาม พวกมันคือสัตว์ประหลาดที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อการฝึกฝน และตอนนี้พวกมันก็พบเป้าหมายแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์ดุร้าย ฮีกันเพียงกระตุกยิ้มเล็กน้อย โดยไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย เขาคิดในใจว่าหมาป่าถ่าน พวกมันไม่แข็งแกร่ง แต่รวดเร็ว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและท้าทายปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของฮีกัน ดวงตาของเขาส่องประกายสีน้ำเงินเข้มชวนให้หลงไหล เขายื่นมือออกไป พลังงานสีเขียวอมน้ำเงิน ราวสายฟ้าเริ่มรวมตัวกันในฝ่ามือ กลายเป็นลูกบอลเวทมนต์อันเจิดจ้า เศษโครงกระดูก เขาตะโกนก้อง แล้วผลักลูกบอลพลังงานออกไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาด จู่โจม ลูกบอลเวทมนต์พุ่งทะยานแหวกอากาศ และปักลงบนพื้นดินตรงหน้าฝูงหมาป่า การระเบิดของพลังงานสีน้ำเงินเข้มปะทุขึ้นอย่างรุนแรง พัดพาเศษดินและหินกระเด็นไปรอบทิศ จากใจกลางการระเบิด เปลวไฟเวทมนต์สีเขียวอมน้ำเงิน ลุกโชนขึ้น ค่อยๆ ก่อตัวเป็นโครงกระดูกที่แห้งผาก ดวงตาในเบ้าตาที่ว่างเปล่าของมัน สว่างวาบขึ้น และมันก็ค่อยๆ ลุกยืนขึ้น คอกระดูกส่งเสียงกรอบแกรบ ทันทีที่ตรวจจับศัตรูได้ นักรบโครงกระดูกก็เข้าสู่ท่าเตรียมพร้อมต่อสู้ทันที เตรียมพร้อมที่จะพุ่งเข้าสู่การสังหาร
โครงกระดูกนักรบคำรามก้องสะท้อน เปลวไฟเวทมนต์สีน้ำเงินเรืองรองในเบ้าตา เป็นสัญญาณว่าการไล่ล่าอันนองเลือดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เบื้องหน้ามัน ฝูงหมาป่าสีดำในตาสีแดงฉานดุจถ่านเพลิงกำลังคำราม เผยเขี้ยวแหลมคม พร้อมจะพุ่งเข้าฉีกกระชากศัตรู จากเงามืด เฮอคันมุมปากกระตุกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นชา ดวงตาของเขาก็เรืองแสงสีเขียวคล้ายกับของลูกสมุน เขาออกคำสั่งอย่างเย็นชาว่าฆ่าพวกมันให้หมด เมื่อได้รับคำสั่ง โครงกระดูกก็พุ่งทะยานไปราวกับลูกศร สงครามปะทุขึ้นในชั่วพริบตา โครงกระดูกโรมรันอยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่า เสียงปะทะดังก้องไม่หยุดหย่อน เมื่อเห็นภาพนั้น เฮอคันก็แสดงความพึงพอใจอย่างยิ่ง เขาคิดในใจว่า โอ้ มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าที่คาดไว้ ด้วยอัตรานี้ฉันจะถึงระดับสูงสุดในพริบตาเดียว ทว่าฝูงหมาป่ามีจำนวนมากและดุร้ายเกินไป พวกมันเข้าครอบงำได้อย่างสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว ใช้กรงเล็บและเขี้ยวแหลมคมฉีกโครงกระดูกออกเป็นชิ้นๆ โครงกระดูกนักรบถูกฝูงหมาป่าฉีกเป็นชิ้นๆ ร่วงลงสู่พื้นพร้อมกับกระดูกที่แตกหักเป็นเสี่ยงๆ แหลกสลายไปตรงหน้าเฮอคัน
ตุบกระดูกแห้งชิ้นหนึ่งร่วงลงมาอย่างกระทันหัน กระแทกเบาๆเข้าที่หัวของไวคานทำให้เขาตกใจ เขามองลงไปอย่างงุนงง ในใจพลันมีความสงสัยแวบขึ้นมา กระโหลกศีรษะไม่ได้แค่กำลังเงยหน้ามอง แต่ดูเหมือนกำลังร้องไห้ น้ำตาหยดหนึ่งระยิบระยับราวกับจะไหลออกมาจากเบ้าตาสีฟ้าเข้มของมัน ขณะที่มันถอยหลังอย่างขี้อาย ใบหน้าของไวคานบิดเบี้ยวด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด ในหัวของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและคำถามมากมาย เขาตะโกนอย่างตื่นตระหนก เดี๋ยวนะ อะไรกัน มีบางอย่างผิดปกติที่นี่ หน้าต่าง skill ทันใดนั้น หน้าต่างข้อความระบบสีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา พร้อมหัวข้อชิ้นส่วนโครงกระดูก หน้าต่าง skill แสดงพารามิเตอร์โดยละเอียด มันมีระบบการเรียนรู้เชิงลึกที่ช่วยให้เรียนรู้จากการต่อสู้ และที่สำคัญที่สุดคือ โหมดที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า สาม โหมด โหมดที่ หนึ่ง ป้องกัน โหมดที่ สอง โจมตี และโหมดที่ สาม การกระทำพิเศษ ไวคานยกมือขึ้นกุมหน้าผาก ถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเข้าใจปัญหา เขาพึมพำว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันไม่ได้ตั้งค่าโหมดไว้นี่นา โชคดีจริง ๆ เมื่อกลับมามีความมุ่งมั่นอีกครั้ง เขาก็ชี้มือไปข้างหน้าและออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด หมายเลขหนึ่งโหมดป้องกัน
หลังจากได้รับคำสั่ง โครงกระดูกนักรบยังคงนอนอยู่บนพื้นหินแห้งแล้ง หมาป่าดำยักษ์สองตัวกำลังคำรามอย่างดุร้าย และเสียงกระดูกหักก็ดังสนั่น ฮันคานตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นไหลอาบหน้าผากเมื่อเห็นภาพนั้น ใบหน้าของเขาซีดเผือด เขารำพึงด้วยความตื่นตระหนกและสิ้นหวังอย่างที่สุดว่า ไม่ ไม่จริงน่า เรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าต้องใช้โหมดการกระทำพิเศษเบอร์สามงั้นหรือ ทันทีที่ความคิดแวบขึ้นมา หน้าต่างระบบสีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ นักรบกระดูกได้เริ่มเต้นระบำป่าเถื่อนแล้ว แสงรัศมีสีชมพูอมม่วงลึกลับ พลันปกคลุมโครงกระดูก แทนที่จะต่อสู้ มันกลับเริ่มบิดตัว เต้นรำอย่างบ้าคลั่งและน่าหลงใหลกลางสนามรบ ฉากนี้ดูไร้สาระ เมื่อหมาป่าดุร้ายทั้งสองตัวพลันหยุดนิ่ง ดวงตาสีแดงก่ำของพวกมันตอนนี้ กลับแวววาว แก้มแดงเรื่อๆและจ้องมองการเคลื่อนไหวแปลกประหลาดของโครงกระดูกอย่างเคลิบเคลิ้ม ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ห่างๆ หันคานรู้สึกทั้งร่างแข็งค้าง ความคิดสิ้นหวังแวบขึ้นมาในหัวของเขา ตายแน่แล้ว น้ำตาเริ่มไหลรินลงบนใบหน้าไร้สติของฮันคาน ในใจของเขา ภาพของกอโคชราปรากฏขึ้น ส่ายนิ้วตำหนิว่า ฉันพยายามห้ามแกแล้วนะเจ้าหนู
ด้วยความสิ้นหวัง เขาพยายามลบตัวละครนี้ แต่กลับได้รับข้อความแจ้งเตือนที่เย็นชาจากระบบปรากฏขึ้นตรงหน้า ไม่สามารถลบตัวละครได้ บัญชีที่มีอายุน้อยกว่า สาม เดือนไม่สามารถลบตัวละครได้ ฮีคันเด้งตัวลุกขึ้น ขยี้ผมสีเงินของเขา จ้องมองความว่างเปล่าด้วยแววตาเหม่อลอย กระทั่งลบตัวละครก็ยังไม่ได้ เปลี่ยนอาชีพก็ทำไม่สำเร็จ เขาพึมพำอย่างสิ้นหวัง ภาระจากโลกแห่งความจริงถาโถมเข้าใส่บ่า เดือนหน้าก็ถึงกำหนดชำระหนี้แล้ว ในชั่วพริบตา ภาพมืดมิดของอุบัติเหตุรถยนต์แวบเข้ามาในความคิดเขา หรือจะออกไปข้างนอกให้รถชนอีกครั้งดีนะ เขากุมศีรษะ ความรู้สึกสิ้นหวังและโกรธเกรี้ยวพลุ่งพล่าน ทำไมไม่มีอะไรราบรื่นสำหรับฉันเลย นึกว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วแท้ๆ สายตาเขากวาดมองไปยังทหารโครงกระดูกที่กำลังแกว่งแขนขาอย่างไม่รู้เรื่องอยู่ข้างๆ ไอ้หัวกระดูกงี่เง่าตัวนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ความวุ่นวายของโครงกระดูกยิ่งทำให้เขารำคาญใจมากขึ้น ฮ่า ฮีคันคำรามออกมา ทนไม่ไหวอีกต่อไป แกทำให้ฉันจะบ้าตายแล้วนะ ยืนอยู่เฉยๆได้ไหม ไอ้ summoner ในชาติก่อนของฉัน จัดการพวกแกยังไงนะ ทันทีที่คำพูดสิ้นสุดลง แสงสว่างก็วาบขึ้นในสมอง ดวงตาของฮีคันเบิกกว้าง ความประหลาดใจและแนวคิดหนึ่ง พลันปรากฏชัดบนใบหน้าฮึ
ท่ามกลางความเงียบงัน หน้าต่างระบบปรากฏขึ้นตรงหน้าไฮคาน โดยไม่คาดคิด แสดงข้อความที่ดูเย็นชา ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญทำให้เขาประหลาดใจอย่างยิ่ง มันติดตั้งระบบการเรียนรู้เชิงลึก และสามารถเรียนรู้จากสนามรบได้ ผู้ใช้สามารถตั้งค่าโหมดเริ่มต้นได้ เช่น ป้องกัน โจมตี หรือการกระทำพิเศษ ไฮคานหรี่ตาเล็กน้อย จิตใจของเขาจดจ่ออยู่กับรายละเอียดเพียงจุดเดียว เรียนรู้จากสนามรบเหรอ เขาพึมพำ แววตาแห่งความประหลาดใจปรากฏขึ้นทันที ภาพการต่อสู้กับฝูงหมาป่าถ่าน ก็หวนคืนสู่ความทรงจำของเขาอย่างชัดเจน เขารู้ตัวว่าในขณะที่เขากำลังต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง โครงกระดูกนั่นไม่ใช่แค่หุ่นเชิดธรรมดา ตอนที่ฉันจัดการเจ้าหมาป่าถ่าน มันเฝ้ามองฉันและเรียนรู้จากฉัน ความจริงนี้ทำให้รอยยิ้มเย็นชาผุดขึ้นบนริมฝีปากของไฮคาน เขามองไปที่โครงกระดูกที่ยืนเงียบๆอยู่ข้างๆ ดวงตาของมันส่องประกายสีฟ้าลึกลับในความมืด เขาเอ่ยปากเรียกด้วยน้ำเสียงโอ้อวด นี่เจ้าคงคิดว่าฉันดูเหมือนคนอ่อนแอที่ถูกรังแกง่ายๆสินะ เจ้าโชคดีจริงๆ ที่มีนายแบบฉัน ดูไม่เหมือนก็จริง แต่คนเคยเรียกฉันว่าอัจฉริยะนะ ฉันถึงกับฝึกสมาชิกทุกคนในกิลด์ของฉัน ให้กลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปมาแล้วด้วย
ฮีคานเริ่มต้นการฝึกฝนพิเศษให้กับสมุนของเขา แสงสีเขียวเรืองรองจากเบ้าตาของโครงกระดูกนักรบ เมื่อมันเงยหน้ามองเจ้านาย พลางตั้งใจฟังคำสั่งสอน เวลาต่อสู้จำไว้แค่สิ่งเดียวเท่านั้น เสียงของฮีคานดังขึ้น เย็นชาและเด็ดเดี่ยว ในชั่วพริบตา ใบหน้าของเขาปรากฏรอยยิ้มเย็นเยี่ยโหดเหี้ยม ดวงตาสีเขียวทอประกายเร่าร้อน เขากัดฟันพูด พลังทั้งหมดถูกอัดแน่นในทุกคำ ถ้าไม่หลบ แกตาย โครม หมัดหนักหน่วงฟาดเข้าใส่โครงกระดูกเต็มแรง ทำให้มันลอยกระเด็นราวกับหุ่นเชือกขาด ทั้งร่างกระดูกของมันกระแทกอย่างแรงลงบนพื้นหินขรุขระ ก่อให้เกิดเสียงดังแห้งผาก ก่อนที่มันจะตั้งตัวได้ เสียงอันโหดเหี้ยมของฮีคานก็ดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับคำสั่งที่มิอาจปฏิเสธ อีกครั้ง โครงกระดูกน่าสงสารถูกเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศ แล้วก็ล้มคว่ำลงอีกครั้ง อีกครั้ง การกระแทกครั้งหลังรุนแรงกว่าครั้งก่อน แต่โครงกระดูกก็ยังคงพยายามลุกขึ้นอย่างแข็งขัน แม้จะมีรอยร้าวเริ่มปรากฏบนกะโหลกศีรษะ แสงสีเขียวในดวงตาของมันก็ไม่ลดลง ตรงกันข้าม มันกลับสว่างวาบขึ้นอย่างทรงพลัง และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มันกำกระบองไม้ในมือแน่น เตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีครั้งต่อไป อีกครั้ง
พลังงานสีขาวสว่างจ้าฉีกกระชากห้วงอวกาศพุ่งเข้าใส่ทหารโครงกระดูก แรงปะทะมหาศาลซัดมันกระเด็นไปด้านหลังทำให้โครงกระดูกโซซัดโซเซแล้วล้มคว่ำหน้าบนพื้นเย็นเฉียบ เศษกระดูกแตกกระจาย เห็นดังนั้นเฮอคันกัดฟัน เส้นเลือดที่ขมับปูดโปนขณะคำรามด้วยความโกรธ ถ้าโดนตีอย่ามัวยืนโง่ ต้องคิดโจมตีกลับ หาช่องว่างหลังหลบแล้วโต้กลับไป เข้าใจไหมคำตะคอกของเขาดูเหมือนจะส่งไปถึงโครงกระดูกที่นอนนิ่งอยู่ เสียงแครกดังขึ้น ท่ามกลางซากปรักหักพัง มันยันมือขึ้น ค่อยๆ พยุงตัวลุกขึ้น ท่ามกลางพลังงานที่พร่างพราย ทหารโครงกระดูกยืนตรง อัญมณีเวทมนต์ในอกก็ส่องแสงระยิบระยับ เข้ากัน มันกำค้อนแน่นในมือ โพรงตาเปล่งประกายเจตจำนงการต่อสู้ครั้งใหม่ พร้อมจะพุ่งเข้าสู่สมรภูมิอีกครั้ง
หมาป่าทมิฬสองตัวที่มีดวงตาสีแดงฉานดังถ่านคูคำรามเสียงดุร้าย มันพุ่งตัวเข้าใส่ทหารโครงกระดูกอย่างรวดเร็ว กายสีดำน่ากลัวกรีดอากาศออกไป เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาด ทหารโครงกระดูกยังคงยืนหยัด มนต์สีฟ้าเย็นเยียบห่อหุ้มทั่วร่าง มันชูกระบองกระดูกขึ้นในแนวขวาง สกัดกั้นขากรรไกรคมกริบของหมาป่าที่พุ่งเข้ามาได้อย่างทันท่วงที ทันทีที่การโจมตีถูกยับยั้ง ทหารโครงกระดูกก็เหวี่ยงแขนที่เหลือโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย สร้างวิถีการฟันที่ส่องประกายสีน้ำเงินเจิดจ้า การโจมตีฉีกร่างทมิฬของสัตว์ร้ายทำให้มันล้มลงสู่พื้น สลายไปอย่างเงียบงัน การต่อสู้สิ้นสุดลง ท่ามกลางสมรภูมิที่เกลื่อนไปด้วยซากหมาป่า ทหารโครงกระดูกยืนตระหง่าน เสียงคำรามสุดท้ายของฝูงสัตว์ประหลาดเงียบสงบลง ห่างออกไปไม่ไกล เห่อคานเท้าสะเอว เฝ้ามองลูกน้องของตนอย่างเงียบงัน ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงสายตาของนายท่าน ทหารโครงกระดูกก็หันกลับมาทันที ท่าทีดุร้ายของเครื่องจักรสงครามได้หายไป กลายเป็นเบ้าตาส่องประกายด้วยความภาคภูมิใจและความคาดหวัง ราวกับเด็กที่รอคอยการชมเชย ทว่าสิ่งที่ตอบสนองกลับมาคือเสียงอันเข้มงวดของเฮอคาน มองอะไรอยู่ ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหมหรือว่าห้ามประมาทในระหว่างการต่อสู้
เฮอคานยิ้มมุมปากเล็กน้อย สายตาคมกริบประเมินโครงกระดูกที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก น้ำเสียงเปี่ยมด้วยความพึงพอใจ หืม ท้าสุดท้ายของเจ้าก็ไม่เลว ทันใดนั้น การแจ้งเตือนระบบจำนวนมากก็ปรากฏขึ้น หน้าต่างสีน้ำเงินเรืองแสงเจิดจ้าในพื้นที่มืดมิด ความชำนาญของเศษซากโครงกระดูกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลำแสงสีทองเจิดจ้าพวยพุ่งลงมาจากท้องฟ้า โอบล้อมเฮอคานไว้ เขาไขว้แขนมองผลงานด้วยความภาคภูมิใจ ขณะที่โครงกระดูกเบื้องล่างก็ถูกห่อหุ้มด้วยรัศมีที่คล้ายกัน เจ้าผ่านแล้ว เฮอคานประกาศอย่างเด็ดขาด การแจ้งเตือนสุดท้ายปรากฏขึ้น ยืนยันผลลัพธ์ของการฝึกฝน ระดับของผู้เล่นเพิ่มขึ้นแล้ว ออกจากดันเจียน เฮอคานกลับมายังปราสาทฟิกาส หมู่บ้านเริ่มต้นที่คึกคัก จัตุรัสกลางเมืองมีผู้คนพลุกพล่าน เสียงประกาศดังไปทั่ว ผู้เล่นสวมเกราะถืออาวุธกำลังรวมตัวกันเพื่อค้นหาเพื่อนร่วมทีม รับสมัครสมาชิกกิลด์เป็นกันเองเหมือนครอบครัว หาปาร์ตี้ล่าแมงมุมป่า ท่ามกลางบรรยากาศที่วุ่นวาย เฮอคานก้าวเดินอย่างเงียบงัน จมดิ่งในห้วงความคิดของตนเอง เขารำพึง โครงกระดูกนี่ก็คุ้มค่าที่จะสอนเหมือนกันนะ ถ้าฟาร์มอีกไม่กี่วัน ฉันก็สามารถเคลียร์ dungeon ฝึกคนเดียวได้แล้ว ตอนนี้ความท้าทายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น ก่อนอื่นฉันต้องไปถึงเลเวลสิบ ด้วยสายตาที่มุ่งมั่น เฮอคานดึง hood สีดำขึ้นปกคลุมผมสีขาวที่โดดเด่น แล้วเดินปะปนไปกับฝูงชน ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ขณะกำลังเดินอยู่ ฮีคานก็ชะงัก เมื่อมือหยาบกระด้างข้างหนึ่งบีบไหล่เขาแน่น นี่ ชายร่างใหญ่หน้าแดงก่ำด้วยความโกรธคำรามเสียงต่ำ แกไม่คิดจะขอโทษหน่อยหรือไงที่เดินชนไหล่คนอื่นน่ะ ด้านหลังเขา ลูกน้องคนหนึ่งรีบพูดสมทบ ใช่ครับหัวหน้า ฮีคานเพียงแค่เหลือบมองอย่างเย็นชา พลางประเมินในใจว่า นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนพวกอันธพาลปลายแถว เขาถอนหายใจแผ่วเบา ความคิดที่เฉื่อยชา แต่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าผุดขึ้นในใจชั่วขณะ เฮ้อ ทุกวินาทีของฉันมีค่า หรือจะฆ่าพวกมันให้จบๆไปดี การถอนหายใจอย่างไม่แยแสของฮีคาน ราวกับเป็นการยั่วยุ ชายร่างใหญ่คำรามพลางบิดเบี้ยวใบหน้า ไอคนประเภทไหนกันที่มาถอนหายใจกลางวงสนทนาแบบนี้ ทันทีที่พูดจบ มือของเขาก็กำแน่น และชกตรงไปที่หน้าฮีคาน แต่ร่างเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าฟาด สกัดกั้นหมัดนั้นไว้ได้ นั่นคือชายแปลกหน้าผมทอง สวมแว่นกันแดดและเสื้อฮาวายสีสันฉูดฉาดที่ปรากฏตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มือของเขาจับหมัดของอันธพาลได้อย่างง่ายดาย ฮีคานยืนนิ่งอยู่กับที่ สายตาฉายแววประหลาดใจเล็กน้อย กับการแทรกแซงที่ไม่คาดคิดนี้ เขาทำได้เพียงยืนมองอย่างเงียบๆ
รอยยิ้มเย่อหยิ่ง เจือความโอ้อวดผุดขึ้นบนใบหน้าที่สากหนวดของชายผู้นั้น เขาเอ่ยปากอย่างไม่แยแส น้ำเสียงติดตลกแต่ก็แฝงความเหนือกว่า เฮ้อแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่านายจะไปต่อยใครก็ได้ตามอำเภอใจนะ ทันใดนั้น ชายอีกคนที่มีใบหน้าตึงเครียดก็พุ่งเข้ามา เขากดเสียงถามด้วยความสงสัยเต็มที่ แกเป็นใคร แกอยู่ข้างเดียวกับมันเหรอ ชายผมทองยังคงไม่แสดงอาการสนใจ เขากวาดสายตาผ่านอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะตอบกลับอย่างคลุมเครือ อืม ก็ไม่เชิง สายตาของเฮอคานจับจ้องไปที่ชายผมทอง ความประหลาดใจปนกับการรับรู้บางอย่างผุดขึ้นในหัวเขา ไอ้หมอนี่มัน รอยยิ้มลังเลแฝงแผนการค่อยๆ ปรากฏบนริมฝีปากของเขา